ชุดนี้พี่หมากเห็นยัง คิมเบอร์ลี่โชว์แซบทะลุทะลวงแหวก ลึกเห็นสะดือ ยังคงสนุกล้านลาอยู่ที่เมืองน้ำหอม สำหรับนางเอกลูกครึ่งคนสวย คิมเบอร์ลี่ แอน โวลเทมัสที่บินลัดฟ้าไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ Dior Women's Autumn Winter สองพันยี่สิบสาม ในฐานะ brand ambassador ของ Dior ประเทศไทย ล่าสุดคิมเบอร์ลี่ได้หย่อนภาพสวยๆ ทำเอาไอจีแทบแตกกับแฟชั่นชุดเดรสสีดำรัดรูปที่มี detail ความแซ่บแหวกเว้า ตั้งแต่คอมาจนถึงช่วงสะดือ พร้อมแคปชั่นว่า Feeling Over the Moon งานนี้เพื่อนๆดารา และบรรดาแฟนคลับแห่กระทืบไลค์คอมเมนต์ชมกันสนั่นกับดีกรี ความเผ็ดแซ่บแบบนี้ ร้องขอชีวิตก็ไม่รู้ว่าหวานใจหมากปริญเห็นแล้วหรือยังนะ